เนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวมีคราบขาวๆอยู่เนี่ยนี่ในนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แสงนะเปิดแฟลชหน่อยนี่ เห็นไหมสังเกตที่บอร์ดนี่ครับนี่ใส่หนูครับหนูเข้ามาฉี่ใส่ครับนี่ฮะเป็น สนิมเกลือหมดเลยนะครับ ครับวันนี้เราพามาดูลำโพง บลูทูธ wking t9 นะครับ อาการ นี่ครับ สายแพรมันขาดเนี่ยผมก็สงสัยเอ๊ะมันขาดอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะแกะบอร์ดให้เปิดเครื่องให้ดูข้างในนี่เครื่องเปิดแล้วนะแล้วก็นี่ แล้วก็ เออไอ้ซ็อกเก็ตตรงเนี้ย สีดำเนี่ยมันหลุดหายไปด้วย เหมือนมันถูกกัดหรือถูกอะไรไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้ว ตอนนี้จะเปิดเครื่อง เลย มาเจอเครื่องเปิดไม่ติด เลยเดี๋ยวต้องแกะ เครื่องดูอีกทีนะครับ อันนี้แกะประกอบลองแบตแล้ว เดี๋ยวต้องมาแกะดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเครื่องเป็นอะไรเปิดไม่ติด วันนี้ก็แกะน็อตนี่ฮะ สิบสิบประมาณสิบสองตัวสิบสามตัวเนี่ย เอาด้านฝานี่ออก นี่ครับ ก็พลิกนี้มันจะได้ อ่าเปิดฝานี่วางได้ครับ นี่ฮะ อันนี้เราก็ไล่แกะสายพวกนี้ออกให้หมดเลยครับ นี่ฮะ นี่ใส่ลำโพงอยู่นี่แต่ลำโพงนี่ถ่ายรูปแล้วก็ใครที่ไม่เคยแกะถ่ายรูปก่อนนะครับ เนี่ยพอใส่ลำโพงเนี่ยมันจะเสียบสลับกันอยู่ครับแล้วก็ จะมีกาวแดงติดอยู่แล้วก็เอาทินเนอร์ หรือน้ำมันก๊าซอะไรอะ ฉีดซะหน่อยครับให้กาวมันละลายตัวนะครับ อย่าไปดึงเพื่อพลาดนะครับเดี๋ยวสายหลุดนะครับเดี๋ยวแจ็คหลุดเนี่ย เอาทินเนอร์ลงก่อนนะครับนี่ผมลงไว้บ้างแล้ว ที่ผมมาเอะใจเอ๊ะทำไมบอร์ดเปิดไม่ได้นี่ดูสังเกตดูที่บอร์ดนี้ครับนี่ตรงนี้นี่ฮะไม่มองเห็นไหมนะผม โทรศัพท์อยู่กับขากล้องนะเดี๋ยวผมเอียงให้ดู เนี่ยนี่เนี่ยจะมีคราบขาวๆอยู่เนี่ยนี่ในนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แสงหน่อยเปิดแฟลชหน่อยนี่ เห็นไหม เห็นไหมสังเกตที่บอร์ดนี่ครับนี่ ใส่หนูครับหนูเข้ามาฉี่ใส่ครับนี่ฮะเป็น สนิมเกลือหมดเลยนะครับ ดูหัวน็อตเนี่ยหัวน็อตนี่เป็นสนิมมาเลย ปรากฏว่าที่สายแพขาด ซ็อกเก็ตมันเสียเนี่ยก็คือหนูเข้ามากัดนะครับ หนูเข้ามากัดสายนะครับกัดสายแพนี่เข้ามาฉี่ใส่บนบอร์ดนี่ครับเนี่ย เครื่องอาการเริ่มแรกเลยเครื่องเนี่ยเปิด เร่งระดับแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยทิ้งเครื่องไว้จะเป็นอย่างนี้นะครับ หนูเข้าเนี่ยหนูเข้าจากรูนี่นี่ ฉี่ใส่บอร์ดนี่ครับนี่บอร์ดเสียหมดเลยครับเดี๋ยวต้องลองล้างดู ว่าจะซ่อมได้เปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจเลย สายแพรก็สั่งมาเปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวขอแกะบอร์ดนี่ออกก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับขอแกะบอร์ดขึ้นมา ต้องล้างบอร์ดใหม่ครับ นี่ครับ ยกบอร์ดขึ้นมาดูสภาพบอร์ดนะครับ นี่ครับดูสภาพบอร์ดเนี่ย หมดเลยตอนนี้ก็โดนนะครับนี่ ตอนนี้บอร์ดมันช็อตอยู่นะครับเพราะมิเตอร์เข็มวัดแล้วที่ขั้วแบตแล้ว เข็มมันตีสองครั้งเลยครับคือบอร์ดมันช็อตอยู่เดี๋ยวลองล้างนี่ก่อนแล้วลองวัดใหม่ ว่ามันจะหายไหมไม่รู้จุดไหน เสียไปจุดไหนมั่งนะ อันนี้ได้ลองล้างแล้วนะครับ ลองล้างมันก็ยังช็อตอยู่ครับเนี่ยวัดช็อตมีตัวนี้ช็อตอยู่นะครับ ไอ ซี คุมชาร์จนะตัวนี้กับตัวนี้ ลองยกตัวนี้ก่อนลองยก ไอ ซี คุมชาร์จครับ เพราะ ไอ ซี คุมชาร์จเนี่ยลายมันจะวิ่งมาที่ตัวนี้ก็เลยนี่ นะ ตัวนี้มันช็อตไม่รู้ตัวนี้เปล่าตัวนี้ช็อตหรือเปล่าตัวนี้ลองยกตัวนี้นะครับ ไอ ซี คุมชาร์จครับเพราะวัดดูแล้วมันช็อตอยู่ครับตัวนี้ ครับนี่ฮะยกออกมาแล้วนี่ตัวนี้ ช็อตนะครับเสีย แล้วก็จะมี ลายน่าจะขาดด้วยครับบริเวณนี้ครับมันไหม้ครับนี่ตัวนี้ ยกออกมาแล้วเสียแล้วก็มี C สามสี่ศูนย์หนึ่ง ขาขาดเลยครับตัวนี้ แล้วก็มี คาปาช็อตตัวนะครับ สิบไมโครนี่ นี่ฮะ สามตัวนี่ แล้วก็ลายบริเวณนี้น่าจะขาดฮะเดี๋ยวถ้าลองต้องต่อลายครับตรงนี้ตรงตรง สามสี่ศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ลายตัวนี้ ไฟจากนี้วิ่งมานี่ขาดนะครับ โอเคเดี๋ยวขอวางครับ วาง ไอ ซี ห้าศูนย์เก้าศูนย์ครับ ครับนี่ก็ทำการเปลี่ยน ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ ห้าศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ ไล่ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแล้วก็ตัวนี้ก็ลองไล่ลายตะกั่วต้องเช็คดีครับ เพราะบางทีลายมันขาดเปลี่ยนแล้วก็เปิดไม่ติดชาร์จได้เปิดติดบ้างอะไรมันเนี่ยลองไล่นี่ตรงนี้ลายขาดนี่ต่อ ต่อลายไปครับอันนี้เนี่ย เข้ามานะครับเดี๋ยว ที่ผมลองเทสแล้วมันมันติดแล้วเปิดติดใช้ได้ละเดี๋ยวลองขอประกอบใส่เครื่องเลยแล้วลองดูอีกทีนะครับ
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
เปิดติดแล้วนะครับนะฮะ
Times don't fly too
นะครับ เปิดก็ต้องเปิดลองสักพักนะครับ แก้ไปหลายจุดนะครับ ไอ ซี คุมชาร์จนะครับ แล้วก็บอร์ดมันโดนคาบฉี่หนูนะครับ มี ไอ ซี คุมชาร์จ มี เอ่อ MOSFET สามสี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็ สี่สี่ศูนย์เก้านะครับ หลายตัวอยู่เหมือนกันครับ ก็ตอนนี้มันใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขอลองสักพักนะครับ เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะครับ นี่เราต้องทำตัวนี้ไปด้วยครับนี่เตรียมปิดกันหนูเข้าเพราะบอร์ดมันเสียคือหนูเข้ามาฉี่ใส่ครับ ทำตัวนี้ไปด้วยครับ เดี๋ยวขอประกอบก่อนครับ เสร็จเดี๋ยวจะมาลองดูอีกทีนะครับ ประมาณเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ wking t9 นะครับ อาการ เครื่องตอนแรก เอฟ ซี ก็ไม่รู้ครับว่าเปิดไม่ติดที่ไหนได้ครับ หนูเข้าไปกัดสายนะครับ หนูเข้าไปฉี่ใส่บอร์ดช็อตนะครับ แล้วกัดสายแพรด้วย ก็นี้ก็ทำการแก้ไขแล้วก็ซ่อมบอร์ดแล้วก็ ปิดรูไม่ให้หนูเข้าเลยครับนี่ปิดภายในนะครับ ปิดภายในรูระบายอากาศเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวมาลองชาร์จกันดูก่อนครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวขอเชื่อมต่อนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับ ไฟเฟยติดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยผม ใช้งานได้ปกติครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซ่อมลำโพงบลูทูธ wking t9 อาการหนูเข้าไปฉี่ใส่บอร์ดเครื่องช็อตนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากเพื่อน ท่านใดสนใจส่งมาก็ทักมาได้นะครับ ส่งซ่อมว่ารุ่นไหนก็ลองทักมาถามก่อนได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ